รีวิวหนัง The First Slam Dunk การกลับมาของอนิเมะบาสเกตบอลระดับตำนาน บอกเลยว่าโคตรตื่นเต้นเลยครับทุกคน เพราะผมได้มีโอกาสมาชมภาพยนตร์รอบสื่อของภาพยนตร์อนิเมะบาสเกตบอลที่ครองใจทุกคนมาตั้งแต่ยุค 90 และครั้งนี้พวกเขากลับมาให้หายคิดถึงในแบบที่ modern กว่าเดิมครับ เริ่มกันด้วยเรื่องภาพนะครับ บอกเลยว่าภาพเนี่ยดีมากๆครับ เพราะว่า Slam Dunk เวอร์ชันนี้ได้นำเสนอในรูปแบบ 3D ซึ่งทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีมิติมากขึ้นมากๆเลยครับถ้าเทียบกับอนิเมะในเวอร์ชันสมัยก่อนทุกๆ motion การเคลื่อนไหวของนักบาสเนี่ยดูสมจริงเหมือนได้ดูบาสจริงๆเลยครับภาพสวยมีความเป็นธรรมชาติมากๆ ไม่มีจุดงานเผาให้เห็นเลยและถึงแม้ว่าทุกอย่างจะถูกปรับให้เหมาะสมกับยุคสมัยใหม่นะครับแต่ก็ยังคงเสน่ห์ลายเส้นเอกลักษณ์ของตัวละครไว้อยู่ครบเหมือนเดิมครับ part ในเรื่องนะครับผมจะเป็นการเล่าเรื่องผ่านตัวละครมิยางิเรียวตะหรือ point guard ของทีมโชโฮคุโดยในเรื่องจะทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวละครตัวนี้และเข้าใจเขามากขึ้นครับการเล่าเรื่องเป็นการเล่าสลับ flashback ระหว่างอดีตและปัจจุบัน แต่การนำเสนอทำได้หลากหลายขึ้นครับทั้งดราม่าและแอคชั่นที่ลื่นไหลเพลินตาชวนให้ลุ้นสนุกตลอดทั้งเรื่องครับและจังหวะเล่นมุกโบ๊ะบะตามสไตล์ของพี่พระเอกของเราซากุระงิฮานาบุจิก็ยังคงกลิ่นเดิมอยู่ครับเรียกได้ว่าทุกอย่างยังคงคอนเซ็ปต์เดิมครบเครื่องแต่ modern ขึ้นเท่านั้นเองครับแต่ข้อสังเกตของผมนะครับก็คือหนังเรื่องนี้มีมิติการนำเสนอของตัวละครหลายตัวหายไปครับในระหว่างการแข่งขันถ้าเทียบกับในการ์ตูนสมัยก่อน เราจะได้เห็นมุมมองการวิเคราะห์การพูดคุยของนักกีฬาของไม่ว่าจะเป็นทีมเพื่อนหรือคู่แข่งที่เคยเจอมาในอดีตซึ่งจะบอกว่าใน movie นี้ detail ตัวละครอื่นๆหายไปค่อนข้างเยอะครับซึ่งถ้าใครเป็นแฟนสแลมดังอาจจะมีขัดใจตรงจุดนี้บ้างแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอาจารย์ทาเคฮิโกะอิโนอุเอะก็คงอยากให้การ์ตูนเรื่องนี้มีความสมจริงมากขึ้นทำทุกอย่างให้กระชับที่สุดในมุมมองของการสร้างอนิเมะเป็น the movie นั่นเองครับโดยรวมแล้วนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็น movie ที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงสำหรับสแลมดังเลยนะครับบอกเลยเรื่องนี้ยิ่งใหญ่สมการรอคอยมากกว่า 20 ปีสำหรับใครที่รอการกลับมาของซากุระงิและผองเพื่อนทีมโชโฮคุเตรียมไปดูกันได้เลยครับกับ The First Slam Dunk วันที่ 9 มีนาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์ Major Cineplex เท่านั้นนะครับผม